สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ครับเราก็อยู่กันในเกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมกระทืบไลค์กระทืบ sub กระทืบติดตามนะครับผมใครกระทืบไลค์กระทืบ sub เนี่ยขอให้สุ่มได้เจ้าของดีมีเพชรเยอะรวยๆนะครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะลงกันที่หอดูดาวนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มาดูกันเดี๋ยวว่าจะตะลุมบอลนะครับผมแล้วออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับคุณผู้ชม มาเพราะว่า Free Fire ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเขามีการอัปเดตในส่วนของโซนใหม่เข้ามานะครับผมโซนนี้ครับคุณผู้ชมมันมีชื่อว่าหอดูดาวนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะตะลุมบอลกันเลยนะครับผมลงมาแล้วตะลุมบอลไปเลยนะครับผม32คนเนี่ยนะครับผมว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับคุณผู้ชมมา เก็บปืนอะไรได้เก็บเลยนะครับผมไม่ต้องแบบต่อยอะไรนะใครเก็บปืนใครเห็นปืนใครจะเล็งปืนไหนอะไรยังไงเล็งไปเลยครับผม เจอปืนใช้ปืนต่อยกันได้เลยครับผมไม่เต็มที่เลยครับเต็มที่เลย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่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 มีปืนไม่มีปืนไม่มีปืน แล้วโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้พี่อาร์มได้ปืนมาแล้วนะครับผมเอาเด้ บวกก่อนได้เปรียบนะครับผมโอ้โหบวกกันยับเลยครับคุณผู้ชม ไม่ต้องเกรงใจนะบวกกันไปเลยบวกกันไปเลย <laughs> ไม่ต้องเกรงใจนะเพราะคนอื่นไม่น่าจะเกรงใจใส่คุณนะผมเตือนแล้วนะ ผมเตือนแล้วนะให้บวกให้ยับนะครับผม โอ้โหบวก แอบก่อนแอบก่อน แอบก่อนนะคุณผู้ชมตอนนี้ ผมแอบก่อนตอนนี้ผมยังไม่ ได้บวกกับใครนะครับคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ แตกหนึ่งสวยพี่สวยมาดิ เอ้ยมีตัวหนึ่ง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  ยังไงดีครับยังไงดีครับ โดดไปเลยยังไงเอามาดิก็มาดิเฟิร์นแล้วไงเหรอเฟิร์นแล้วไงเหรอฮะ ยังได้อยู่นะครับยังได้อยู่โอเค ตอนนี้นะครับผมเหลืออีก12คนนะครับคุณผู้ชม โอ้โหเพิ่งผ่านไป2นาทีผมบอกแล้วมันเป็นเมืองเดือดหอดูดาวอะครับคุณผู้ชม โอ้ใจเย็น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  ก็จริงในแผ่นนี้มีอะไร น่าสนใจมากมายนะครับคุณผู้ชมในการอัปเดตครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมผมบอกเลยว่ามันไม่ธรรมดานะครับในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยคือไม่ใช่แค่เมืองนี้เมืองเดียวนะครับผมที่มีการปรับนะครับผมคือปกติตรงนี้มันจะเป็นพวกเต็นท์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ เมืองคาโตริจิว่าตรงสะพานตรงนี้ครับผมเขามีการปรับเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับผมใครอยากเห็นว่ามันเป็นยังไงก็อย่าลืมไปดูกันนะครับผม โอเคแต่สำหรับภารกิจในคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมคือ เฮ้ยทำไมนายไปอยู่ตรงนั้นน่ะ มีคนหรือเปล่ายังไงดีจังหวะนี้ ดูเหมือนว่าจะมี มาดิมาดิมาโอ้โหเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม HYP เดนเขายิงหัวผมไงถ้าไม่ยิงหัวก็ไม่ได้หรอกจริงๆนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดู HYP เดนเนี่ยว่าจะสามารถจบเกมได้อะไรยังไงแบบไหนกันบ้างนะครับคุณผู้ชมมา ตอนนี้ HYP เดนก็อยู่บริเวณจุดหนึ่งครับผม จุดหนึ่งนะครับผม เอาละครับผมตอนนี้ดูเหมือนว่า โอ้จานละจานโดนยิงนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ5คนนะครับ6คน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  เอาละครับ6คนนี้ทำอะไรยังไงแบบไหนครับคุณผู้ชมเอ้ยใจเย็นใจเย็นนี่ครับ อ้าวตรงนู้นยังมีการปะทะอยู่นะครับคุณผู้ชม ยังมีการปะทะกันอยู่นะครับเอ้ยบวกว่ะบวกว่ะเอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะคุณผู้ชมเอาว่ะ เอ้ยตรงนั้นยังมีคนเหมือนกันนะครับผม เอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เอาไงอ่ะมีไอวอลมาดิก็มาดิครับ ขวาก็มานะขวาก็มีนะ ดูเหมือนว่า HYP เดนจะเจอทางตันนะครับคุณผู้ชมต้องดูก่อนว่าเขาจะเป็นอะไรยังไงที่ทางแบบไหนนะครับผม วงแรกก็จะทำการบีบแล้วนะครับผมเหลือแค่20วินาทีเท่านั้นครับคุณผู้ชม โอ้โหดูเหมือนว่า ไม่บวกไม่อะไรกันเลยนะต่างคนต่างเล่น safe นะ แล้วจานยิงหัวไปได้ครับคุณผู้ชม จานยิงหัวไปได้ครับคุณผู้ชมได้ยังไงต่อ จังหวะนี้วงบีบแล้วยังไงต่อครับ มังกรมาด้วยเฮ้ย ยังไงต่อครับ เหมือนเจอ แล้วยิงไปยังไงดี โอ้โดนหัวไม่มีเกาะโอ้เรียบร้อยหรือเปล่าเหลือ80อย่างซากอ่ะคุณผู้ชมคือใกล้ตายแล้วล่ะนะครับผมมาดูเนี่ยว่าจะรอดไม่รอดนะครับอ้าวยิงไปก่อนยังไงต่อ ถึงกับไอวอลอ๋อสองด้านนะครับคุณผู้ชม เอาล่ะถ้าผมเป็น HYP เดนผมจะดันนะครับคุณผู้ชมแต่เขาจะกล้าดันหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม เพราะว่าเขาไม่มีเกาะนะครับ ตอนนี้เหลือ4คนนะครับคุณผู้ชม4 5 5คนครับ5คน แล้วตอนนี้ HYP เดนจะทำอะไรยังไงต่อครับ ถ้ายิงไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตถ้ายิงไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตยังไงจังหวะนี้มีขวาอ้าวหลุดอ้าวหลุดปล่อยหลุดหรือเปล่า HYP เดนปล่อยหลุดได้ไงอะครับเฮ้ยเสียฟอร์มไหมโอ้โหแล้วตอนนี้โอ้โหเก็บไปหนึ่งครับคุณผู้ชม เหลืออีก4คนนะคุณผู้ชม จังหวะนี้ HYP เดนจะยังไงดีครับผม ยังได้อยู่นะครับตอนนี้4คนนี้นะครับผมกับเมืองหอดูดาวนะครับผมหอดูดาวนะครับ ดันขึ้นมา แล้วยังไงต่อโอ้ยโดนซ้ายโดนซ้ายไป โดนซ้ายนะครับผมตอนนี้อยู่บริเวณชานเมืองแล้วไงซอยยับ HYP เดนซอยยับเลยนะครับผมถ้า HYP เดนไม่ได้ที่หนึ่งนี่ผมผิดหวังนะเพราะผมดูเขานานมากนะครับผม จะบวกก็บวกเลยครับผมเจอบวกกันเลยอย่าเล่นแคมป์กันดิครับผมโอ้โหใจใจหน่อยเด้ ใจใจกันหน่อยเด้ใจใจกันหน่อย บวกดิบวกดิ ใจใจกันหน่อยอย่าเล่นแคมป์กันเด้โอ้ เอาละครับผมผู้ชมเอ้ย ยังไงอะยังไงอะ ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าจังหวะนี้ได้หรือเปล่า อ้าวเจออ้าวยังไงเอาจาน เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ เอาละครับผมตอนนี้เหลือ1คนนะครับผมเหลือ1คน1คนนะครับ2คน2คน กรรมการครับกรรมการ อีก2คนนี้อยู่ในเมืองหรือเปล่าครับ จะบวกก็บวกเลยเดนคนที่อยู่ตรงนั้นนะต้นไม้ก็บวกก็บวกเลย จะได้จะรีบจบเอาดิครับ ก้าวดิครับบวกดิครับรออะไรครับเอาดิ ยืนบวกเลยยืนบวกเลย ตอนนี้เหลืออยู่2คนนะผมมีคนนึงไม่รู้อยู่ไหนนะครับคุณผู้ชม เอาดิเดนเอาดิ โธ่เล่นกัน อ้าวแล้วยังไงจังหวะนี้ดูเหมือนจะล่อซื้อเฮ้ย ด้วยความใจร้อนของเขานะครับคุณเดนคุณเดนคุณเดน เรียบร้อยดีครับคุณเดนเรียบร้อยโดนคิตตี้เก็บไปได้นะครับคุณผู้ชมและตอนนี้ครับคุณผู้ชมเหลืออีก1คนเท่านั้นครับคุณผู้ชม อีกคนนึงอยู่ไหนครับ เฮ้ยเสียงเหมือนมีเสียงแล้วยังไงจังหวะนี้โอ้โหก่อนมาเก็บเนียนนะครับคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะผมชัยชนะก็ตกเป็นของกรนะครับผมคือผมก็ คือเขาเล่นซุ่มนะครับคุณผู้ชมคือเขาน่าจะไม่บวกอะไรเลยนะครับคุณผู้ชมแต่ก็ถือว่าโดยรวมถือว่าโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ